สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เราก็มาแนะนำรถบ้านไม่เคยติดแก๊สนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นรถบ้านแท้ผู้หญิงใช้ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น รถสวยมากๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะ สีนี้เดิมๆบางๆทั้งคันเลยค่ะทุกท่าน สภาพสมบูรณ์มากๆนะคะ ราคา แปดหมื่นสามพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้ ภายในสวย ไม่เคยติดแก๊สนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เติมน้ำมันไปเที่ยวเทศกาลปีใหม่ได้แบบสบายใจเลยนะคะ รถพร้อมใช้ค่ะ Ford Fiesta อุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลังนะคะ ล้ออะไหล่มีให้ค่ะ รถอยู่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ท่านใดสนใจ Ford Fiesta คันนี้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายและนัดหมายไปชมตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ